อัปเดตข่าวมาอยู่หน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเว้าท์ เวกฮอร์สนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของอาการเจ็บของดอนนี่ ฟาน เดอ เบคเรามาที่เรื่องของเว้าท์ เวกฮอร์สก่อนละกันนะครับก็ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าแมนยูนะครับเซ็นสัญญาคว้าตัวเว้าท์ เวกฮอร์สเรียบร้อยนะครับโดยได้จ่ายค่าชดเชยให้กับเบซิตัสไปนะครับ 2.5 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาที่เหลืออยู่นะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเว้าท์ เวกฮอร์สนะครับเป็นนักเตะของเบิร์นลี่ย์เบซิตัสเนี่ยยืมตัวไปใช้งานและยังมีสัญญาเหลืออยู่จนจบฤดูกาลนะครับแมนยูเลยต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาซึ่งเวกฮอร์สนะครับก็ได้บินมาตรวจร่างกายนะครับเซ็นสัญญากับแมนยูแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้เหลือแค่รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองซึ่งมีหลายคนนะครับคาดว่าเฮ้ยจะลงเล่นทันเกมแมนซิตี้หรือเปล่าผมคิดว่าคงไม่น่าทันแต่ผมคิดว่าอาจจะเปิดตัวในเกมแมนซิตี้ก็เป็นได้นะครับอันนี้ต้องรอดูกันนะครับไม่แน่อาจเซอร์ไพรส์ลงนัดแมนซิตี้ก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอดูกันโดยสถิติส่วนตัวของเว้าท์ เวกฮอร์สกับเบซิตัสนะครับยิงไป9ประตูนะครับจากการลงเล่น18นัดยังไม่พอนะครับในบอลโลกที่ผ่านมานะครับยังยิงไปถึง2ประตูนะครับให้กับทีมชาติฮอลแลนด์ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับโดยนัดนั้นเป็นนัดที่เจอกับอาร์เจนตินานะครับต้องมารอดูกันนะครับว่าเว้าท์ เวกฮอร์สศูนย์หน้าวัย30 ปีเนี่ยรูปร่างสูงยาวใหญ่เนี่ยจะช่วยแมนยูได้ขนาดไหนก็ต้องรอดูกันแต่ผมบอกเลยนะครับว่าการเซ็นเว้าท์ เวกฮอร์สเข้ามาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเพิ่มมิติเกมรุกแมนยูได้เยอะเลยนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับอัปเดตการเจ็บของดอนนี่ ฟาน เดอ เบคนะครับที่เกิดขึ้นในเกมเจอบอร์นมัธเจอมาร์กอสเซเนซี่นะครับพุ่งเข้าเสียบแบบโอ้โหโคตรโหดนะครับชนิดที่เรียกว่าเข่างอเลยจนเจ้าตัวดอนนี่เนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะครับจนสุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับเรียกว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงนะครับว่าเฮ้ยจะลงเล่นไหวไหมและจะเล่นต่อได้ไหมกับนัดที่เหลือเนี่ยจนสุดท้ายนะครับล่าสุดนะครับเอริกเทนฮากนะครับอัปเดตแล้วนะครับว่าดอนนี่ ฟาน เดอ เบคนะครับหมดสิทธิ์ลงช่วยแมนยูตลอดฤดูกาลนี้แล้วนะครับโหเรียกว่าปิดเทอมยาวๆเลยนะครับเจอกันทีฤดูกาลหน้านะครับโหเรียกว่าโคตรน่าเห็นใจพี่แกเลยนะครับฤดูกาลได้ลงจริง2นัดเองนะครับแล้วก็เหมือนช่วงนี้เทนฮากกำลังจะใช้งานนะครับใช้มาเจ็บก็เรียกว่าน่าเห็นใจนะครับเรียกว่าย้ายไปอยู่กับแมนยูก็ยังพิสูจน์ตัวเองอะไรไม่ได้นะครับแถมมาเจ็บยาวอีกนะครับจะย้ายทีมก็ยากอีกทีนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าก็เป็นกำลังใจให้ดอนนี่ ฟาน เดอ เบคนะขอให้กลับมาไวๆนะครับส่วนเกมวันที่ 14 มกราคมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับโอ้โหบอกเลยน่าจะเดือดนะครับทางฝั่งของแมนซิตี้ก็เพิ่งตกรอบคาราบาวคัพมาโดนเซาแธมป์ตันยำไป 2-0 นะครับทางฝั่งของแมนยูก็เรียกว่าโอ้โหชนะ 8 นัดติดนะครับเรียกว่าฟอร์มกำลังดีเลยนะครับมาเจอกันเนี่ยบอกเลยเดือดแน่นอนศึก2ล้านนะครับรอดูเลยนะครับแมนยูจะล้างแค้นได้หรือเปล่านะครับต้องรอดูกันนะครับ